จะไปพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาลุยงานต่อเพราะว่าจะมีงานต่อไปอีกเยอะ
น่า น่าน่าจะเป็นเมาดีฟ
อยากจะไปมาลดีฟนะครับเพราะว่าเห็นน้องซีซีไปมาเขาก็ไปสวยมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นเห็นหลายๆคน คือไปเที่ยวผ่านอินสตาแกรมของคนอื่นนะเราก็ดู สวยดีนะสวยดีไปมั่งได้ไหมเดี๋ยวไป
เหมือนตัวเองไปเหรอ
เหมือนคนหนึ่งไปบ้างอะไรเงี้ยอืม
ถามถามเรื่องชุดพี่เอ๋เนี่ยบอกว่าพี่ป๋อมีส่วนช่วยเยอะเลย ช่วยเลือกผ้า
อ๋อพี่ป๋อเป็นคนเลือกผ้าให้ค่ะแล้วก็เป็นคนเป็นคน คือเขาจะเขาจะเป็นอะไรที่แบบว่าเวลาเวลาเอ๋แต่งตัวอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าเป็นคนที่คอมเมนต์แบบดีดีเลยค่ะแรงดีมากเลย <laughs> เอ๋ก็เลยต้องให้เขาดูต้องให้เขาเลือกให้เขาแบบให้เขาชอบให้เขาถูกใจเขาจะได้ชมเอ๋เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
สวยไหมคะพี่เอ๋พี่ป๋อ
โอ้โห สวยสุดๆนี่ผมพูดต้องก้มหน้าตลอดไหมเนี่ย อย่างนี้ได้ยินใช่ไหมโอเคสวยสุดๆครับเดี๋ยวในงานจะสวยกว่านี้อีก
อ๋อเปลี่ยนชุด
ยังไม่ไม่ได้เปลี่ยนครับแต่ว่ากระโปรงจะบานขึ้นจะยาวไปแบบว่าคือเดี๋ยวว่าตอนนี้จะมาอ้าวบอกเขานิดนึงไงว่า
บอกหมดเลย
ชุดจะอลังการกว่านี้อีกนิดนึงเลย
แล้วพี่อ๋อชุดเจ้าคุณงี้ตลอดไหมคะ
เจ้าคุณค่ะเจ้าคุณ
ส่วนผมชุดเดียวครับ
อยากเปลี่ยนบ้างไหมพี่ป๋อ
อุ้ยแต่หล่อนะ
ไม่เปลี่ยนแล้วครับเนี่ย
รอรอท่านเจ้า
ขอบคุณครับผมรู้ผมส่องกระจกผมรู้เลยเหรอ
อันนี้ชุดสมัย รัชกาลที่ห้าค่ะสมัยรัชกาลที่ห้าอืมหล่อ
ก็ต้องขอบคุณพี่โต้งครับพี่โต้งพี่โต้งช่วย
อืมต้องสไตลิสต์ใช่
พี่โต้ง พี่โต้งช่วยอะไร
พี่ป๋อมีอะไรอยากจะพูดกับพี่เอ๋ไหมคะผู้หญิงคนนี้ที่เราจะได้เจอกันเจอหน้าทุกวันแล้ว
ทุกวันทุกคืนนะ
ก็ ก็ต้อง
ถามแล้ว
ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณที่อดทนมากกว่าเพราะว่า
อย่าร้อง คุณผู้ชมมีเจ้าบ่าวร้อง
เพราะว่าพี่ไม่ใช่คนที่ดีมากหรอกพี่รู้ตัวพี่พี่ก็เหมือนคนทั่วไปที่ มีรักโลภโกรธหลงมีมีความดีมีความก้าวร้าว ก็เป็นคนคนหนึ่ง แล้วก็เอ๋เป็นคนที่เห็นมุมที่ชั่วร้ายของพี่ที่สุด พี่เชื่อว่าเป็นคนเดียวในโลกแม้กระทั่งพ่อแม่ก็ยังไม่เห็นเลยว่าพี่เป็นคนชั่วร้ายแค่ไหนแต่พี่ว่าเอ๋ก็อดทนนะอดทนที่ให้โอกาสผู้ชายคนหนึ่งที่ มันก็ไม่ได้เป็นคนดีมากอดทนจน จนให้ สอนให้เขารู้ว่าการรักคนอื่นเป็นยังไง เอ๋สอนให้พี่เมื่อก่อนพี่จะรักตัวเอง แต่เอ๋จะสอนให้พี่ รู้จักที่จะรักคนอื่น แล้วพี่ก็ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านั้น ก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็ อดทน อดทนกับพี่มาตลอด พี่จะไม่ทำให้เอ๋ผิดหวัง
เอ๋ละคะเอ๋ละคะ
พี่เอ๋มีอะไรอยากมีความรู้สึกอยากจะพูดอะไรกับพี่ป๋อไหมคะ
อยากจะบอกว่าดีใจค่ะดีใจที่ ที่เอ๋มองเวลาไป เวลาเอ๋รู้สึก ทุกข์หรือว่าเวลารู้สึกไม่สบายใจ จะมีพี่ป๋อ คนเดียวที่จะเข้าใจแล้วก็จะมีพี่ป๋อที่แบบจะอยู่เคียงข้างเอ๋ตลอดเลยอ่ะ คือพี่ป๋อ เป็นคนดีเอ๋ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะเอ๋ก็พูดไม่ค่อยเก่งนะแต่ แต่เอ๋ก็บอกว่าเอ๋ก็ขอบคุณพี่ป๋อจริงๆคือถ้าเอ๋ไม่มีพี่ป๋อเอ๋ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ๋จะเป็นยังไง อืมเอ๋ก็ไม่รู้ว่าเอ๋จะใช้ชีวิตยังไงแล้วก็อนาคตจะเป็นยังไงจะเดินไปทางเส้นทางไหนเอ๋ก็ไม่รู้แต่ที่เอ๋รู้ตอนนี้คือเอ๋มีพี่ป๋ออยู่ข้างๆเอ๋ไม่กลัวแล้วว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
หอมสักก้อนไหมคะ หอมหอมสักก้อนไหมคะ หอมเลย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 
คู่อื่นนี่ผู้ชายหอมหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คู่นี้เอาผู้เอาผู้เอาผู้หญิงหอมบ้างไหม
เอาขอกล้องทางนี้ก่อนค่ะทางนี้ก่อน
ให้พี่หอมเองดีกว่าเดี๋ยวมันน่าเกลียดพี่หอมเอง
ทำไมต้องหอมอ่ะ
จูบเลยใช่ไหมเพจ
เนี่ย
อะไรนะ
อ่าอ่า อ่าโอเค
นั่งไหม
ยืนหรือนั่งดี
นั่งนั่ง
เอานั่งนั่ง
ยืนยืน
พี่ป๋อหอมสลาวมาทางเนี้ยครับ
หอมหอมตั้งแต่ฝั่งนู้นแล้วก็หมุนมาทางนี้
อ๋อหอม พี่ต้องหอมดิเดี๋ยวคนเขาจะมองไม่ดี
ไม่เป็นไรพี่
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหนูโอเค
ไม่ทันงานทัน
เออ
อ่ะคนละเล่าพี่ป๋อก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยพี่เอ๋
อ่ะเดี๋ยวผมหอมก่อนผมหอมก่อน
ไม่ทันแล้ว ไอ้ทางโน้น
ตรงนี้เลยไหม นี่แหละ
พี่ป๋อ
ต้องชี้แจงว่าเกิดมาไม่เคยหอมเซอร์ราวแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่หอม
ป๋อหอมสลาว อยากหอมก่อน เอาท่านี้
น่าเกลียด หอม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 
เอ๊ะจ๋ามองนี่ด้วย เอ๊ะ
เอาจมูกชนกัน
เอ๋จูบเลยเอ๋จูบเลย มีพดเยอะ
โอเค เดี๋ยวจะไม่อยากจุ๊บเลย น่าเกลียดเปล่า ไม่แต่เราไม่ใช่ฝรั่งนะ
เห็นหน่อยยังจูบเลย
ถูกป่ะ ไม่แล้วรับผิดชอบนะ ไม่ไม่มีใครด่านะ ไม่เอาตรงนี้เป็นพยานของไม่มีใครด่านะ เฮ้ยจุ๊บทีเดียวพอแล้ว เดี๋ยวจุ๊บให้นานๆ สวยๆสวยๆ อีกที